สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับยาเมโทเทรกเซทในรูปแบบเม็ด ขนาด สองจุดห้า มิลลิกรัมกันนะคะ ยาเมโทเทรกเซทมีข้อบ่งใช้สำหรับรักษาโรคสะเก็ดเงินแบบรุนแรง โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคลำไส้อักเสบ หรือโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองค่ะ อาการไม่พึงประสงค์ที่อาจพบได้ ได้แก่ ผื่นขึ้นตามลำตัว ผิวหนังลอก ปากบวม หน้าบวม แน่นหน้าอกหายใจลำบาก ตัวเหลือง ตาเหลือง ท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนค่ะ หากมีอาการผิดปกติเหล่านี้ ให้รีบแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรทันทีนะคะ เนื่องจากเป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่รุนแรง ข้อควรระวัง ยาเมโทเทรกเซทอาจทำให้เกิดแผลในช่องปากได้ ผู้ป่วยควรรักษาความสะอาดของช่องปากระหว่างใช้ยานี้นะคะ ผู้ป่วยวัยเจริญพันธุ์ควรคุมกำเนิดระหว่างใช้ยานี้ ที่สำคัญ ผู้ป่วยควรรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัด ไม่ควรปรับเพิ่มหรือลดขนาดยาเองค่ะ คำแนะนำเพิ่มเติม ผู้ป่วยโรคตับ โรคโลหิตจาง โรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ยาโรคประจำตัว ยาที่ซื้อใช้เอง หรือมีประวัติดื่มแอลกอฮอล์ ควรแจ้งแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานยานะคะ เนื่องจากต้องเฝ้าระวังการใช้ยา และการเกิดอันตรกิริยากับยาเมโทเทรกเซทค่ะ กรณีผู้ป่วยรับประทานยาหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ ให้รับประทานยาในวันและเวลาเดียวกันของแต่ละสัปดาห์นะคะ การเก็บรักษายาเมโทเทรกเซท เก็บยาในภาชนะป้องกันแสง และเก็บให้พ้นแสงแดดนะคะ เนื่องจากป้องกันไม่ให้ยาเสื่อมสภาพ ทั้งนี้ ยาเมโทเทรกเซทอาจใช้รักษาโรคอื่นๆได้ตามการพิจารณาของแพทย์ หากมีปัญหาเรื่องการใช้ยาปรึกษาเภสัชกรนะคะ ขอบคุณค่ะ